เทวดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญมาเชิญอะไรก็ไม่มากมาย
ดูสิ เละเทะไปหมดเลย เนี่ยสงสัยป้าต้องบอกกับผู้จัดการตึกแล้วล่ะว่าให้เขาตรวจตราคนเข้าออกให้เข้มงวดมากกว่านี้
นี่มันกลิ่นกายอสูรนี่ มันตามเรามาถึงที่นี่เลยเหรอ
ว่าอะไรนะจ๊ะอุ้มสม
คือ เปล่าครับเปล่า
โอ้โหคงจะตกใจมากสินะจ๊ะที่ขโมยเนี่ยมันบุกเข้ามาถึงห้องแบบเนี้ย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ครับ
ลูกชายป้าเขาต้องช่วยได้แน่เขาจะต้องพาน้องสาวหนูชิโลกลับมาจนได้แหละจ้ะนะ
ครับ
มาป้าจะเก็บ โอ้ย
อุ้ย แม่ โลกมนุษย์เนี่ยมีแต่เรื่องสนุกนะนายท่าน ที่มีภพอสูรเนี่ยน่าจะมีสาวสกอยแบบนี้บ้างนะ ขาวเลย
ข้าเตือนไว้ก่อน อย่าถอดแว่น ไม่งั้นพวกเธออาจจะต้องตกใจ
ทำไมคะ ตกใจในความหล่อเหรอ
นึกว่าจะหล่อ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอัปลักษณ์ ugly ตัวก็เหม็นสุดๆอ่ะ ต่อให้รวยก็ไม่เอาหรอก ไปเถอะพวกเรา
แล้วว่าไงนะนางมนุษย์ ปากหาเรื่องแบบนี้ คิดว่าจะได้ออกไปง่ายๆงั้นเหรอ
ให้กับผมเล่นงานพวกมันเลยไหมขอรับนายท่าน
จัดไป ให้มันได้เห็นร่างที่แท้จริงของแกไอ้ตริตาศูนย์
ขอรับนายท่าน จะปล่อยพวกมันไปอย่างนั้นเหรอขอรับนายท่าน
ปล่อยมันไป สกอยอย่างนางพวกนั้น ถึงไม่ตายด้วยน้ำมือข้า ชะตาของมันก็ไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้ จุดจบของมันก็อยู่บนถนนนั่นแหละ
แต่น่าเสียดาย กับผมเนี่ยดันชอบพวกมันซะด้วย แต่ไม่เป็นไร ไว้กับผมเนี่ย จะแวบไปหาพวกมันน่ะในนรกภูมิได้ไหมขอรับนายท่าน
อย่าให้เดือดร้อนมาถึงข้าก็แล้วกัน ว่ายังไง เจอรัศมิชโลธรไหม
ปล่อยฉันนะนี่ปล่อยฉันเจ็บ
นี่มานี่เลย โอ้ยโอ้ย นี่ หยุดประยศสักทีได้ไหมฮะ แล้วถ้าเธอยังไม่เลิกกุมประสาทฉันเนี่ยฉันจะจับขังคุกสักคืนหนึ่ง
นี่ฉันถามคุณจริงๆเหรอนะคุณป้าเขาเก็บคุณมาเลี้ยงเหรอฮะนิสัยของคุณน่ะถึงได้ต่างกับคุณป้ายังกับ สวรรค์กับนรก
โอ้ยนี่ ยังกล้าด่าฉันอีกฮะ อยากโดนอีกข้อหาใช่ไหม
เอาเลยอยากจะยัดข้อหาอะไรให้ฉันก็เชิญตามสบายนะเพราะว่าตอนนี้ฉันหนีคุณไปไหนไม่รอดแล้วนี่
โอ้ยเด็กตัวแสบเอ้ย นี่ ฉันไม่รู้นะว่าเธอไปเป่าหูเลยแม่ฉัน แต่ฉันขอบอกไว้เลยนะ ว่าฉันไม่มีวันใจอ่อนเหมือนแม่ฉันแน่
แล้วคิดเหรอว่าฉันจะบอกอะไรคุณน่ะ ต่อให้คุณถามอะไรอ่ะฉันก็จะไม่ตอบ เพราะว่าคนที่ฉันจะคุยด้วยคือผู้กองดารันคนเดียวเท่านั้น
เรียบร้อยแล้วครับผู้กอง
ผมว่าคุณต้องทำเรื่องพาตัวคุณหมอไปส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะ คงจะต้องมีการ ตรวจสุขภาพจิตอย่างละเอียดนะ
แล้วตกลงแกเสียสติหรือเปล่าครับ
แกว่าแกถูกลักพาตัวไปพิภพอสูรน่ะ คุณคิดว่าไงอ่ะ
ศูนย์
ไม่ต้องหนีอ่ะไม่ได้
เรื่องอะไร
โจนี่ป้านี่เจ้า
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เจ้าอ่ะมันไม่ใช่มนุษย์ หัวใจของเจ้าอ่ะโหดร้ายทารุณเหมือนพวกอสูร
โอ้ย นี่ฉันเบื่อสำนวนลิเกของเธอเต็มทนแล้วนะ ทำเป็นพวกเสียสติอยากให้ฉันปล่อยใช่ไหมฉันรู้ทันหรอกนะ
นี่เราจะเตือนเจ้านะ ถ้าวันๆเจ้าคิดแต่เรื่องโหดร้ายทารุณไม่รู้จักทำบุญทำกุศลแล้วก็ อย่าหวังเลยนะว่าชาติเนี้ยเจ้าจะได้เห็นสวรรค์กับเขาอ่ะ
หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อฉันพูดเรื่องจริง โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยจับให้หนีไป
โอ๊ย
จับมันเฮ้ย ปล่อยเลยปวดหัวมันอยู่ที่นี่เราอยู่มันไม่ได้แล้วมันมากันแล้วปวดหัวมันมา
เจ้าพูดว่าอะไรนะ พวกอสูรมันมาที่นี่งั้นเหรอ
พวกตัวมันมาตามล่านางฟ้ามันจะมาแก้แค้นนางฟ้า นี่จริงอะไรนี่
คุมตัวไว้
นางฟ้า
ครับ
มันจะมาล่านางฟ้าไปมันจะมาอย่าไปไปไป
นี่มันเรื่องอะไรวะ
เรื่องมันยาวอ่ะไว้เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน แล้วนี่ใครวะ
ก็เจอตัวแสบไง ที่อ้างเป็นกิ๊กแก
ว่าไงนะ ไม่พบตัวรัศมีชโลธรอย่างนั้น
ขอรับนายท่าน
ก็ผมบอกแล้วไง ใช้เอสูหน้าโง่มันจะได้เรื่องอะไรอ่ะ
ปากดีนะอีกนะ อย่างนี้ไม่หลอกข้าสตังค์เลยวะ
ขอโทษนะเว้ย ข้าไม่ใช่อสูรที่ใช้กำลัง แต่ข้า เป็นอสูรที่ใช้สติปัญญาเว้ย
จะหยุดไร้สาระกันได้หรือยัง พวกเจ้าอยากจะให้ข้าส่งตัวกลับไปที่พิภพอสูรใช่ไหม รัศมีชโลธร ข้ารู้แล้วว่าเจ้าถูกส่งลงมารับโทษบนโลกมนุษย์ต่อให้เจ้าพยายามหนีข้า เจ้าก็ไม่มีวันหนีพ้น เพราะรัศมีความดีในตัวเจ้า จะพาข้าไปพบตัวเจ้าอย่างแน่นอน <laughs> คอยจับตาดูต่อไป ได้โอกาสเหมาะเมื่อไหร่ ข้าจะพาตัวนางฟ้าไปทำเมียที่พิภพอสูร
ขอรับใจท่าน
<laughs>
หมอคนนั้นไม่ได้โกหก สิ่งที่เขาพูดคือความจริงเหมือนอย่างที่ฉันพูดมาตลอด
พอสักทีเลยเนี่ย เลิกพูดจาไร้สาระหลอกล่อฉันได้แล้ว เธอเป็นใครกันแน่ ต้องการอะไรถึงต้องไปล่มงานแต่งไอ้ดารัน
ฉันพูดไปคุณก็ไม่คิดจะเชื่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่อยากจะเสียน้ำลายพูดด้วย โอ๊ยโอ๊ยนี่เจ้ามนุษย์ใจยักษ์มนุษย์ใจมานี่ฉันเจ็บนะปล่อยฉันโอ๊ย
ฉันจะปล่อยก็ได้ ต่อเมื่อเธอยอมบอกมาก่อน ว่าเธอเป็นใคร เล่นกลอะไรถึงหายตัวแวบไปแวบมา แถมกล้องในงานทุกตัวเนี่ย ยังถ่ายภาพเธอไม่ติด ตกลงว่าเธอเป็นคน หรือว่าเป็นผีฮะ
หุบปากนะ ฉันสูงกว่าพวกสัมภเวสีนั้นตั้งเยอะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี แล้วเป็นอะไรดีอะ อ๋อ เป็นนางฟ้าเหรอ
ใช่ ฉันเป็นนางฟ้า
นางฟ้าบ้าอะไรมันแบบนี้ฮะ นางฟ้าต้องอยู่บนสวรรค์ดิ มาอยู่อะไรบนโลกมนุษย์ สารภาพความจริงมาเลยนะ ว่าเธอเป็นใคร แค้นอะไรรันมานักหนา ถึงต้องสติแตกไปร่วมงานมันนะฮะ
ดูปากฉันให้ดีนะเจ้านุชใจยักษ์ ฉันเป็นนางฟ้า
โถ่ยใจจะบินข้ามมา ข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่
ขอเชิญน้องๆร่วมสนุกกับกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวง โดยถ่ายรูปตัวเองแต่งตัวเป็นนางฟ้าแล้วเขียนมาว่าวันแม่ปีนี้จะทำความดีอะไรให้แม่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.thaitv3.com ค่ะ
ส่งกันมาเยอะๆนะคะ โอมเพียง
ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้
บางทีเรื่องที่คุณพูดอาจจะเป็นจริงก็ได้ที่เราไม่ใช่เนื้อคู่กัน
ผมคงต้องส่งสายสืบคนอื่นเข้าไปแล้วล่ะ
ดาบดารุณีเหรอครับที่ผู้การส่งไปเป็นสายลับนะ
เฮ้ย แล้วอีแก่นี่ใครอะฮะ
ฉันจะจับตาดูเธอทุกฝีก้าวเลยคืนหลอกลวงเลยแม่ฉันบุกมา